ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล
ข่อยคือแม่ปะ
น้ำแท้งกุ้ง
นั่น บาป
ได้นะครับผม ลองไหมครับผม
มันคือยาหนุมาน
เอาเลยกินดิกินดิ
มันเป็นยาครับผม
ครับผม
กินดิ
ห้ามส้มค่ะ อะ ทั้งเปรี้ยวทั้งขมอ่ะ
ยางกัดปาก โอ้ยเปรี้ยวจังเลย
<laughs>
นี่ มันไม่ดังวะ
หาอะไรเล่นไปทั่ว
เขาฉีดยาเปล่าไม่รู้
<laughs>
กูรู้แม่เลย
เก็บมาเล่นเฉย
เดินไปครึ่งทางนะฟูมปาก ต้องเติมคำให้ถูกต้องเลยเก็บหอม เก็บกระเทียม ชอบเอามันแปะเสื้อไว้แล้วเราก็ทำงี้อุลตร้าแมนปิ้งปองปิ้งปองสิ กับเพชร
Few moments later.
อ้าวเราลืมเก็บกะเพราอ่ะ
เก็บไปดิ
เราขอเก็บบ้านเธอได้บอกคุณพี่หญิง
พุทราไงคะ อันนี้เขาเรียกพุทรานี่
มากัน
นี่ค่ะไปค่ะ
มีหนอนด้วยนี่
พุทรา
มีอยู่แล้วนะมีสุนวยเหรอ
ไอ้ซิมกูกินนั้นดู
ไม่ใช่ร้านเขาเรียกตัวอะไร
นี่
บุ้ง
บ้าอย่าไปจับมัน
มันจะคัน
ตัวร้านตัว
จับพวกนี้จ้ะ
กะเพราอะ จริง
โหยหาความรักความเมตตา
ป้าถือไม้ โอ้
เบิ้งย่างอะมันดีดนะบ่เคย เข้าใจบ่
โอ้ยอย่าลื่นไปแล้วจิพายแม่เย็ดแม่
ไปโรงเรียนอะเพื่อนอะไม่เคยมีเลยเว้ยไอ้รอยเปื้อนไงกระโปรงอะของหนูอะจนม.ปลายก็ยังมีรอยเปื้อนในกระโปรง เธอพี่แก้มบอกว่าอยากปักแตกว่ะ
อย่าปนแตก
อยากปักแตกว่ะไม่ใช่หน้าหนาวก็ห้าวได้นะครับ อย่ามาอยู่น้ำคน
ไปอยู่กับสัตว์ประหลาดก็ได้ โอ้ยน่าดูดีเห็นไหม ก็อย่าทำให้มันเป็นอย่าง
นี่
พี่จ๊ะ
จ้า
พี่มีตังค์กลับบ้านไหมจ๊ะ
ไม่มีตังค่ะ
พี่เป็นคนที่ไหนจ๊ะ
เป็นคนทุกที่ค่ะ
พี่มาที่นี่ได้ยังไงจ๊ะ
อาศัยโบกรถข้างทาง
แล้วพี่จะกลับยังไงล่ะจ๊ะ
โบกรถกลับค่ะ
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ พี่ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เมื่อวานชื่อ
เรื่องนี้
เมื่อวานชื่อเมย์
วันนี้แหละจ๊ะ
วันนี้ชื่อหมอ
พรุ่งนี้แหละจ๊ะ
ชื่อหมา
พี่เมย์ร้องไห้แล้ว พี่เมย์ร้อง
เออสบายมากเลย
พี่เมย์ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
เอาเลยใครจะเข้าอาบน้ำก่อนจ้า
แล้วก็เอา <laughs> เวลาที่ใส่กางเกงในใช่ไหมมันไปอยู่ตรงร่องปูปี้อะตอนเด็กอะเจอแล้วมันผอมก็เลยเข้าไปอยู่ เวลาไปไหนก็อยู่นี่
เธอมีท่าเดินเวลากางเกงเข้าวินมั้ย